สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า พามาชมบรรยากาศทุ่งข้าวโพดหวานนะเจ้า บรรยากาศยามเจ๊าก็ดีดีนะเจ้า ดีตี้บ่ต๋าย <laughs> ทั้งบนดอยกับพื้นราบไม่แพ้กันนะเจ้า ดูบนชั้นบรรยากาศนะเจ้า ปกคลุมด้วย PM 2.5 นะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้เจียงใหม่ติดเทรนด์อันดับโลกเลยเจ้า อันดับตี้ 1 นะเจ้า คือเป๋นตี้น่าภาคภูมิใจ๋ขนาดนะเจ้า อากาศดีดีดีบ่ต๋ายเนาะ ยามเจ๊า 18 องศานะเจ้า บนดอยนะ คืออากาศเย็นนะเจ้า อันก็ยังใส่แขนยาวเสื้อยาวแบบสวมหมวกทุกเช้านะเจ้า มันหนาวเนาะ แต่ถ้าหลังเที่ยงไปแล้วประมาณ 38 องศาถึง 40 องศานะเจ้า ฮ้อนมากเนาะ อันนี้ก็ทุ่งข้าวโพดของอ้ายเอกนะเจ้า เอาฝักใหญ่ขนาดนะเจ้า ประมาณ 3 หัวโลนะ หัวใหญ่ๆ เลยเนาะ ช่วงนี้ก็เป๋นฤดูเก็บเกี่ยวข้าวโพดหวานนะเจ้า เดี๋ยวอันจะพามาผ่อใก้ๆ เนาะ นี่ค่ะ ฝักใหญ่ขนาดเลยนะเจ้า ประมาณ 3 หัวโล 4 หัวโลนะเจ้า บางต้นมีสองหัวนะ แต่ก็ใหญ่ๆ นะเจ้า หัวใหญ่ขนาดเลยนะเจ้า ใหญ่กว่าฝ่ามืออันอีกแน่ ก็เดี๋ยวรออ้ายเอกเก็บ เดี๋ยวอันจะสั่งไว้สักกระสอบนึ่งนะเจ้า ของเฮานี่ยังบ่แก่เตื้อเนาะ หนวดมันยังเป๋นสีขาวอยู่นะเจ้า แหมเมินอยู่นะเจ้า ของอ้ายบ่าวเนาะ ประมาณสักเดือนนึ่งเนาะ ประมาณช่วงสงกรานต์นะ ของอ้ายบ่าวน่าจะได้หักนะเจ้า อันนี้ของอ้ายเอกเปิ้นก็ดีหักนะ อันนี้เป๋นข้าวโพดหวานนะเจ้า เปิ้นเก็บกั๋นดิบเนาะ อันว่าจะสั่งสักกระสอบนึ่ง แม่บอกว่าแม่จะทำนมข้าวโพดอี้นะ เออ นะคะ ยืนงงในดงข้าวโพดหวานนะคะ บ้านอันก็จะส่วนใหญ่ก็จะปลูกข้าวโพดหวานกั๋นเนาะ เป๋นแถวเป๋นแนวหัวใหญ่ๆ เลยนะเนี่ย หัวใหญ่ๆ นะคะ อุ้งมือบ่จอดเลยนะเจ้า นะคะ สองหัวนะ หรือว่าหัวเดียวนี่อิ่มอึดเลยนะเจ้าเนี่ย หัวใหญ่ๆ งามๆ เลยนะเจ้า ทุกคนเห็นพระอาทิตย์นั่นไหมนะ บ่เห็นเลยเนาะ <laughs> พระอาทิตย์แดงซิงฮิงวันค่ำเลยนะ ช่วงนี้ก็ปกคลุมด้วย PM 2.5 เนาะ ไฟจะไหม้ป่าทุกๆ เดือนมีนาของทุกๆ ปี๋ อันก็บ่ฮู้เหตุผลนะเจ้า ถามถึงว่าชาวบ้านที่นี่จุดไฟเผาป่าไหม อันการันตีให้เลยนะเจ้า 100% เนาะ เพราะว่าอันก็บ่ได้ปกป้องชาวบ้านนะเจ้า คืออันก็คนพื้นที่ที่นี่นะเจ้า คือจะบอกว่าเผาป่าเอาผักหวาน เผาป่าเอาเห็ดถอบนี่ ละอ่อนสมัยใหม่นะ เปิ้นพัฒนาแล้วนะเจ้า ผักหวานป่ามาปลูกบ้านแล้ว ปลูกเป๋นสวนๆ เป๋นไร่ๆ กั๋นเลยนะเจ้า บ่ต้องไปเก็บบนดอยหื้ออิดนะเจ้า ผักหวานถ้าเอามาปลูกบ้าน เฮาเลาะใบทิ้งเก็บได้ตลอดปี๋นะเจ้า ถ้าผักหวานป่าคือ 1 ปี๋มีหนึ่งฤดูกาลนะเจ้า คือฤดูกาลใบไม้ผลัดใบนะเจ้า อาจจะเก็บได้ปี๋เดียว เอ้ย เตื้อเดียว เฮามาปลูกบ้านได้เก็บได้สุดปี๋สุดแล้งนะเจ้า เปิ้นพัฒนาแล้วนะเจ้า ส่วนว่าเผาเอาเห็ดถอบ อันจะบอกว่าต่อหื้อเผาเป๋นหมื่นไร่นะเจ้า ถ้าฝนบ่ตกนะเจ้า หรือว่าตกอาจจะตกวันหรือ 2 วันนะเจ้า เห็ดถอบมันมาจากเชื้อราเนาะเจ้า ถ้ามันขึ้นมาเป๋นเม็ดน้อยๆ นะเจ้า ถ้าเจอแดดฟาดอะ มันก็เหี่ยวเหมือนกั๋น ก็บ่ได้กิ๋นเหมือนเก่าอะละ บ่มีใผเผาเอาเห็ดถอบแล้วเจ้า แต่อันก็บ่ฮู้ว่าเหตุผลว่าก๋านเผาป่าของทุกๆ ปี๋ ด้วยเหตุผลประการใดนะเจ้า แต่บ่ต้องโต้ษจาวบ้านนะเจ้า จาวบ้านบ่ได้เผานะเจ้า เพราะบ่ได้ผลประโยชน์อะหยังเลยจากก๋านเผาป่านะเจ้า แถมทำลายธรรมชาติ แล้วก็เสียผลประโยชน์ตวยแหมซ้ำนะเจ้า เห็ดดงเห็ดแดงนะ สปงสปอร์ต๋ายหมดนะเจ้า มันบ่มีเหตุผลใดเลยตี้จะใจ๊วิธีเผาป่านะเจ้า แต่อันก็บ่ทราบว่าด้วยเหตุผลประการใดนะเจ้า อันนี้ก็ต้องไปสืบหากั๋นเอาเองนะเจ้า ถามว่าจาวบ้านเผาป่าก็เถียงเลยนะเจ้า เพราะอันเป๋นคนรุ่นใหม่นะเจ้า หัวแข็งตวยนะเจ้า <laughs> บ่ได้ปกป้องจาวบ้านนะ จาวบ้านตี้นี่บ่ได้แบบมีก๋านเผาป่าเลยนะเจ้า แต่บ่ฮู้ว่าฝีมือใครนะคะ จับมือใครดมไม่ได้เนาะ 10 ผู้ว่าก็แก้ปัญหาบ่ได้นะเจ้า <laughs> มันเป็นมาประมาณ 10 กว่าปีเองนะคะ สมัยรุ่นตายายไม่มีค่ะ สมัยตอนนั้นเป็นเด็กไม่มีนะ เผาป่าอย่างเงี้ย เห็นพระอาทิตย์นั่นไหม แดงสิงหิง <laughs> อันนี้ก็เก็บบรรยากาศยามเจ๊าทุ่งข้าวโพดได้เอกมาฝากนะจ๊ะ เดี๋ยวสัก 2-3 วันน่าจะเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ อันจองไว้แล้วนะจ๊ะ หนึ่งกระสอบ เฮาจะทำนมข้าวโพดกั๋นนะจ๊ะ ข้าวโพดก็มีหลากหลายสายพันธุ์เนาะ แต่ถ้าเป๋นสายพันธุ์ศรแดงนะมันจะหวานนะเจ้า แต่ถ้าสายพันธุ์อื่นมันจะจ๋างเนาะ ก็แล้วแต่ไอ้นายทุนเปิ้นว่าจะเอาไปทำอะไรนะเจ้า เอาไปเลี้ยงสัตว์ก็แหมแบบนึ่งนะเจ้า ส่งโรงงานทำเป๋นอะไรข้าวโพดหวานก็แหมอย่างนึ่งนะเจ้า หรือจะขายเป๋นข้าวโพดสดนะ ส่งตลาดไทก็แหมอย่างนึ่งนะเจ้า ข้าวโพดก็มีหลากหลายสายพันธุ์ แล้วแต่ไอ้นายทุนเปิ้นจะเอาไปเยียะหยังนะเจ้า แต่ถ้ากิ๋นฟักดิบนี่ก็ต้องศรแดงนะเจ้า มันจะมีรสชาติหวานนะเจ้า